ห้วย นี่หยัง
บ่ายเสร็จแล้วก็
ถนนใหญ่นี่ลูก สี่เลนนี่นี่
ออกมาข้างนอกพี่น้องข้ามถนนกันบาดนะ รถหลายเบิ่งอันเห็นรูปรูปเหมือนเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเด้อ รถก็หลายพี่น้อง
โอ้ยมวนหลาย
พูด ด้านใน
เจดาเกียรติ เอา
ไม่ใช่ประเทศ
มีพ่อนไป ตายเพิ่นนี่นะ ถ้าทาย
จอดรถโดยฟังพุ่น
เพิ่นนี่มีเลี้ยวคือเรียนแห้งกัน
ฝั่งนั้นเป็นรูป เหมือน โอ้ใหญ่เลยพี่น้อง
เดี๋ยวเด้ออยู่ตรงครับ
เลี้ยวเรียนแห้งบานนี้บ่ได้สินั่นบ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไปข้ามข้าม
เบิ่งนี่ล่ะ
นี่แม่
นี่
มันห่วยแม่มึงมัน
ที่นั่นไปไหนเหนียว
รถจะไม่มีหม่องจอดทั้งหลังออกทั้งหลังเข้าพี่น้อง
มันไปยากนี่ล่ะ
ข้ามของทางแดดก็ร้อน มาเอาบุญ
มีแล้วน้องแล้ว
ได้บุญหลายอยู่ดอก ญาติโยมก็หลาย ญาติโยมหลายครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไปปะ มามามา
ไปเรียนแผนไปได้ไปไหน ไปไหนเป็นผู้สร้างเนี่ย
โอ้โห พามากราบมาไหว้พี่น้อง
แม่เอากี่แก้วเนี่ย
เอา กราบไหว้ขอพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อไอ้ รูปเหมือนเพิ่นรูปองค์ใหญ่ นะครับ ที่มีแสงไฟฝากไว้ท่านนี้ครับ ขอ ให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงปังทุกท่านนะครับเด้อผู้เข้ามารับชมครับ แสนได้ไปก่อนครับสวัสดีครับ